สวัสดีครับ มาพบกับ Nissan Navara NP 300นะครับ Black Edition 2.5 ดีเซลครับ เกียร์ธรรมดา ปี 2020 คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 409,000 บาทเท่านั้นครับ ลูกค้าประวัติดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ออกรถจัดโอนอยู่ที่ 10,000 บาท ส่วนค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงเลยครับ ผ่อน 7,600 ครับ 84 งวด หรือ 8,200 ครับ 72 งวด ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดา รุ่นท็อปสุดของเกียร์ธรรมดานะครับ Black Edition รุ่น 4 ประตูนะครับผม รถมือเดียวป้ายแดงครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยครับ เบาะเป็นเบาะหนังกึ่งเบาะผ้านะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็กคู่ มีจอ มีกล้องถอยพร้อมนะครับ มีแอร์ตอนหลัง เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรครับ รถไม่เคยมีชนหนักครับ ซอกเดิมทุกจุด คันนี้สนใจดูรถได้ที่แยกไทรน้อยนะครับ เขตบางบัวทอง นนทบุรีครับ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ หรือจะดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติมตามหน้าเพจ YouTube TikTok ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ